สำหรับศรีโสธรนะครับแมตช์แรกนั้นเสมอ นะครับชิลีมา 1-1 นะครับนี่เป็นแมตช์ที่2ส่วนสิงห์สนามบินน้ำนะครับเป็นแมตช์แรกนะครับเป็นแมตช์แรก ทิ้งไกลครับลูกนี้เข้ามือสาวตูของสิงห์สนามบิน ออกข้างมาที่หมายเลข14หมายเลข14เอาซิ่งเลยครับหมายเลข10ศรีโสธรเนี่ย ไม่ยอมง่ายครับถึงจะเป็นบอลผู้หญิงก็จริงแต่ทักษะนี้ไม่ธรรมดาครับแทงออกข้างมา สิงห์สนามบิน ไม่ผ่านหมายเลข19ของ ศรีโสธร ลูกเตะมุมโหลขาลูกนี้ มาถึงหมายเลข12ของสนามบินยิง เข้ามือสามประตูของศรีโสธร เปิดด้วยซ้าย เป็นลูกทุ่มของศรีโสธร คุณกวีครับให้มาที่ ยังได้อยู่ศรีโสธร ผู้สามประตูของสิงห์สนามบินออกบอลไปข้าง มาที่หมายเลข11หมายเลข11 บอลลัดออกข้างมาเป็นลูกทุ่มของศรีโสธร ไปตรงได้โดนตัดนะครับไปครับนักวิน ถึงสนามบิน ไปข้าง ยังตัดครับไหลมา ลูกนี้ ศรีโสธรเคลียร์ไม่ได้ครับ ยังเป็นบอลของสิงห์สนาม บินได้อยู่ หมายเลข5ครับนักวิน ได้ยกครับ ทุ่มไปให้ครับ ไปที่หมายเลข10ลูกนี้ไม่ดีครับจ่ายให้กับผู้เล่นของ สิงห์สนามบินออกขวาไป ให้กับหมายเลข9หมายเลข9มีความเร็วไหลมาลูกนี้ ล็อกหรือเปล่า หมายเลข7ของสิงห์สนามบิน ไม่ผ่านผู้เล่นของสิงห์โสธรจับมาได้ ยังเป็นบอลของสิงห์โสธรหมายเลข10ออกข้างมาสวยครับลูกนี้ ได้อยู่หมายลูกนี้หมายเลข5กระชากลูกนี้ยัง โดนเบียดครับลูกนี้ ได้เตะมุมครับสิงห์โสธร เปิดมาลูกนี้ เดี๋ยวมาได้ยิงไกลลูกนี้ยังไปไม่ได้ครับสามประตูของ สิงห์สนาม ยิงเรียบร้อย จากการยิงของหมายเลข19ครับ ยกโด่งๆครับลูกนี้ ยกมุมสังเวียนครับ ยิงไหมสิงห์ ขึ้นนำ1-0 ได้กลางสนาม เคลลี่ จ่ายมาลูกนี้หมายเลข7ของ สิงห์สนามบิน มีการเปลี่ยนตัวครับ สิงห์โสธรเอาใครออกเอาหมายเลข10ครับ เช็คบอล ให้มา เป็นบอลทุ่มของ สิงห์สนามบินหมายเลข11ให้ไปที่หมายเลข4ครับ ยังได้อยู่ เปิดมาลูกนี้ อย่าออกหลังอีกแล้ว โดนตัดตรงนี้เป็นบอลทุ่มของสิงห์โสธร ทุ่มยาวมา ยังติดผู้เล่นของ ยังได้อยู่ครับสิงห์โสธร ได้ทุ่มครับ สิงห์สนามบินทุ่มยาวมายังติดผู้เล่นของสิงห์โสธร ลูกนี้ ไปมงข้างหลังตัวเพื่อนครับเจ็บทั้งสองฝ่าย ฟรีคิกของสิงห์สนามบิน หมายเลข11ครับ และเป็นคนยิงฟรีคิกลูกนี้ หมายเลข10ยิงไกลลูกนี้เข้ามือสามประตู และไม่มีกระชอกครับเปิดยาวมายังเคลียร์ไม่ได้เป็นบอลของสิงห์สนามบินหมายเลข7หมายเลข7ไหลออกข้างไปที่หมายเลข9ครับสิงห์สนามบินทำไปลูกนี้ยังได้อยู่ ไปกลับมาสิงห์กันใหม่หมายเลข11ของสิงห์สนามบินจ่ายมา ได้ยิงครับลูกนี้เข้ามือสามประตูของศรีโสธร เปิดเร็วมาลูกนี้ไม่ดีครับตัดได้ให้ง่ายๆลูกนี้ ยังได้ทุ่มครับสิงห์สนามบิน สกอร์ตามหลังนี้ต้องเร่งเครื่องขึ้นมาครับ ถูมา อย่าบังไม่ได้ บังให้ออกหลังครับหมายเลข6ของศรีโสธร บอลศรีโสธรต้องเซตจากผู้สาประตูขึ้นมาครับหมายเลข5ของวิน หมายเลข5โดนบังลูกนี้ ยังได้อยู่ ฟาวครับ เป็นฟรีคิกของสิงห์สนามบินหมายเลข11ครับ โยกโดนลูกนี้ยังโดนสกัดไม่ได้ครับผู้เล่นของ ศรีโสธร ยิงไกลทีเดียวแย้ง ของสิงห์สนามบินน้ำครับ ตีเสมอเป็น 1-1 ครับ ยังมีเวลาครับช่วงท้ายเกมเปิดยาวลูกนี้ ยังมุสกัดไม่ได้ ได้ทุ่มครับผู้เล่นของศรีโสธรมาที่หมายเลข47ยังได้อยู่ ศรีโสธรตัดได้ ยังเป็นบอลของศรีโสธรหมายเลข5ครับตรงนี้ครับ ยิงไกลลูกนี้ ยาวออกหลังครับ มาที่หมายเลข10 88ครับ สิงห์สนามบินยังได้ทุ่ม จะมีการเปลี่ยนตัวครับ ผู้เล่นของศรีโสธรครับ ได้ทุ่มครับสิงห์สนามบิน ตัดบอลได้หมายเลขของศรีโสธรไปแล้วครับ ยังไม่ผ่านผู้เล่นของ สิงห์สนามบินครับหมายเลข9ถูกฟาวครับลูกนี้
ขออนุญาตนะครับสนาม2ถ้าพร้อมแล้ว kick off เลยนะครับ ผู้ตัดสินถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เชิญ kick off ได้เลยสำหรับสนามที่2นะครับ
ในสนามเกมเดินต่อครับ ยกโด่งๆมาให้กับหมายเลข9ของสิงห์สนามบิน เก็บบอลนะครับผู้เล่นหมายเลข11ของสิงห์สนามบินน้ำลูกนี้จ่ายไม่รู้กันกับเพื่อนครับตัดได้ ไปที่หมายเลข9หมายเลข9มองเพื่อนโยกข้ามมายังเคลียร์ไม่ได้ครับผู้เล่นของสิงห์โสธรหมายเลข11เข้าซ้ายยิงลูกนี้ยังไม่ผ่าน จะได้ซ้ำไหม ผู้เล่นของสิงห์โสธรยังช่วยกันเคลียร์มาได้ครับเป็นลูกทุ่มของสิงห์สนามบินน้ำ อยู่ในช่วงท้ายเกมครับ ของครึ่งแรกสกอร์ยังอยู่ที่1-1 ยิงไกลลูกนี้หมายเลข4เข้ามือสามตูของ ศรีโสธรออกบอลยาวมา บอลลงได้ครับหมายเลข11ลูกนี้ตัดได้หมายเลข9ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับยังบี้ยังเบียด ถือมาไม่ดีครับลูกนี้ ลูกนี้จังหวะขาดครับไปทำฟาวเป็นฟรีคิกของสิงห์สนามบินน้ำ ฟรีคิก ท้ายเกมของ สิงห์สนามบินครับ เปิดมาลูกนี้สกัดออกหลังเป็นลูกเตะมุมครับ ได้เตะมุมครับสิงห์สนามบิ หมายเลข9ยกโด่งๆมา กรรมการบอกให้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง เปิดมา บอลของหมายเลข11ของสิงห์โสธรเจอ3-1จับไม่ได้ครับโอ้โหหมายเลข11กระชากลูกนี้ ยังไม่ผ่านครับ ยิงไป ไม่ดีครับตัดได้ ออกขวามา จ่ายติดครับหมายเลข88ออกขวาไปให้ครับหมายเลข9ครับ หมายเลข9 1ต่อ1ชนะตลอดครับ ตัวต่อตัวในหยุดกันยากครับ ทุ่มยาวมาไม่ผ่านครับหมายเลข11ของ สิงห์สนามบิน ยังได้บอลอยู่ หมายเลข11ถึงสวยครับนี้ยิงไกลลูกนี้ ลูกที่สองของเจ้าตัวครับหมายเลข11ของสิงห์สนามบินน้ำ2-1ครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งในช่วงท้ายเกม สิงห์โสธรจะมีการเปลี่ยนตัวครับ กรรมการตอนนี้จบครึ่งแรกครับ เป็นสิงห์